สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะสิพาทุกๆคนนะคะ มาชมการพาเด็กน้อยไปศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่นะคะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็น 2 เซตเนาะ เซตแรกก็สิป.1 ถึง 3 ค่ะ ไปเที่ยวที่ศรีสะเกษ เซตที่ 2 ก็จะเป็น 4 ถึง 6 ไปเที่ยวที่ร้อยเอ็ดค่ะ ไปรับชมบรรยากาศกันได้เลยนะคะ ซึ่งเซตแรกนะคะก็จะเป็นเซตป.4 ถึง 6 ค่ะ ไปเที่ยวที่ท้องฟ้าจำลองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะคะ และจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนั่นเองค่ะ
ได้เลยนะครับ
ให้ถ่ายปะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับหมอนะครับ สวัสดีเพื่อนครูทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ น้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ จังหวัดอะไรนะ อ๋อจังหวัดบุรีรัมย์ใครเคยมาแล้วยกมือขึ้น เคยมาแล้วใช่ไหมอ๋อเคยมากับพ่อแม่ใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะชมท้องฟ้าจำลองนะครับยังมีเวลาเหลือประมาณ ขอไปครับเหลือประมาณ 20 นาทีนะครับเดี๋ยวพี่จะพาชมในส่วนของนิทรรศการกลุ่มนี้ก่อนมีชื่อว่านิทรรศการ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ
ดาราศาสตร์และอวกาศนะครับ
พาเด็กๆไปดูท้องฟ้าจำลองกันนะคะซึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะขอแนะนำ ในส่วนนี้นะครับว่ามีความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับจากนั้น
ก็บ่กล้าเก็บภาพขนาดไหนนะคะก็จะมีแค่ภาพนะคะของท้องฟ้าจำลองเล็กๆน้อยๆมาฝากนั่นเองค่ะนี่ค่ะลักษณะของท้องฟ้าจำลองค่ะ
จะให้น้องๆนะครับ
ต่อมาก็จะเป็นสถานที่ที่2ก็คือหอวอร์ดของร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ เฮาก็สิพักเติมพลังก่อนนะคะเบิ่งคำเขานะคะ ดูแล้วก็รู้ว่านะคะอร่อยอร่อยแค่ไหนนะคะ ก่อนสิขึ้นหอวอร์ดเฮากับพาเด็กน้อยไปดูพิพิธภัณฑ์น้ำจืดของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะนะคะ ก็สิเป็น พิพิธภัณฑ์นะคะ แหล่งศึกษาเรียนรู้ป่าน้ำจืดนั่นเองค่ะ
เงียบหน่อยนะคะ ตรงข้ามตรงนี้เหรอ
พอคราวนี้นะคะก็สิพาทุกๆคนนะคะ ไปชมนะคะหอวอดของจังหวัดร้อยเอ็ดหลังจากที่เฮานะคะ เบิ่งปลาน้ำจืดกันแล้วๆนั่นเองค่ะมาดูบรรยากาศนะคะ นี่คือนะคะ
อุ้ยไม่สัมผัส
มุมสูงจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือจุดวัดใจนั่นเองค่ะ สังเกตเบิ่งนะคะ เจ้าของคลิปไม่กล้านะคะ ไม่กล้าเดินลงไปจ้านะคะก็สิมีเด็กน้อยบางคนนะคะ ที่กล้าเดินไปสัมผัสกระจกนิรภัยนะคะ แต่ว่าเจ้าของคลิปนะคะ บ่กล้าย่างเด้อค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ฝากให้เด็กน้อยนะคะ ถือกล้องเดินให้ดูนั่นเองค่ะนะคะ โอเค นะคะ คนย้านก็บ่ย้านเนาะค่ะ โอ้ย ย่างกลับไปกลับมา สำหรับเจ้าของคลิปนี่บ่ได้ค่ะ น่าสิแบบว่าเวียนหัวเวียนหน้าไปเลยค่ะ โอเค นะคะ ก็ตื้นเต้นนะคะ เป็นจุดที่นักเรียนนะคะ มักหลายมักคักค่ะ คนย้านก็ย้าน คนบ่ย้านก็พู้นค่ะ เบิ่งเล่นคักเล่นแน่เลยนะคะ คราวนี้นะคะ ก็ขอจบทริปของเด็กป.4 ถึงป.6 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนทริปต่อไปนะคะ หรือว่าล็อตต่อไปชุดต่อไปก็สิเป็นนะคะ ชุดของป.1 2 3 ซึ่งไปเที่ยวศรีสะเกษกันเองนะคะ ซึ่งนะคะเป็น จังหวัดที่นะคะได้ไปไกลกว่าหมู่นะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือชุดป.3 ถึงป.6 นะคะป.1 ถึงป.3 นะคะ ไป จุดแรกคือไปชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะเป็นสัตว์น้ำจืดกันนั่นเอง แล้วนะคะเราไปถึงศรีสะเกษกันเลยนะคะ
ไอ้ครูเข้าไปด้วย
ด้านนอกนะคะมันก็จะมีการ
เข้าไปได้เลยใช่ไหม
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะก็วัดอุณหภูมิกันก่อนเข้าไปชมนะคะ อันนี้นะคะเด็กน้อยก็ ย่างสถานที่ต่างๆนะคะก็จะมีอุโมงค์นะคะให้ชมไปนะคะก็สิมีปลา
ครับ
เราก็เห็นเลยค่ะก็ตัวใหญ่ใหญ่ๆเด็กน้อยนะคะ ตัวใหญ่บึกมากเลยค่ะ
ปลาบึก
เป็นที่
ปลาบึก
เด็กน้อย
ก็บึกปลาบึกนะ ใหญ่บอกลูกใหญ่กว่าเธอ
ได้รู้ว่าปลาฉลาม ปลาบึกนี่ก็เป็นปลาฉลามค่ะ ก็ลอย ลอยช้าๆนะคะ เป็นตา
นิ้วหายไม่รับผิดชอบนะ มันนึกว่าเป็นขวดนมเงี้ย โอม จับใส่ถุงในจักตัวยังโอมใส่ล่ะ
พ่อเขารู้กูจ่ายนะ
โอ้ย ผู้มาจ่ายแล้วบ่ได้อยู่น้ำคู่เนาะ
ไอ้เจ็บน้ำ
อ่ะโอมเอา FC FC สวยมากเลยอ่ะ
อยากเอานิ้วจุ่ม
ครูนะไม่ใช่ปลา
อยากจุ่มแต่ไม่กล้าจุ่มอ่ะ
อย่าไปจุ่มเขาไม่ให้จุ่มนะ
โอม
โอ้ยเรากัดมาเนี่ยแหกปากเลยนะเนี่ย
มันมาหายใจหรือกินน้ำ
มันมาขออาหารเราเพราะว่ามันจะมี
เราไม่มีอาหารมัน
เขาขายเป็นขวดนม 11 นาฬิกาเนี่ยเขาถึงจะให้ ขายให้ 10 บาทเห็นไหมตามภาพ เนี่ยตามภาพเห็นไหม
เขาขายอยู่ไหนครู
ฮะ
ในนั้นเหรอครู
ไม่รู้อ่ะ
ผมอยากให้อาหารมัน
แต่11 นาฬิกา
11 นาฬิกา
ครูบอกให้เต้นเลยอ๋อครูบอกให้เพราะว่าครูบอกว่าถ้าครูบอกให้เต้นก็เต้นนะไงเลยไม่กล้าเต้นครูไม่บอก สวยนะเธอไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ยโอ้
ใช่
ค่ะคราวนี้เราก็สิพาเด็กๆน้อยนะคะ กินข้าวเที่ยงก่อนที่จะไป จุดที่2นะคะก็คือนะคะไปสวนสัตว์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ พอไปถึงสวนสัตว์ศรีสะเกษแล้วนะคะ เด็กน้อยก็นะคะ ไปชมสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ตามจุดที่เขานะคะ
เอา
จัดไว้ให้ชมนะคะ
โอมโยนมาดิ
รวมถึงบริเวณนี้ด้วยนะคะ
โอมโยนมาทางนี้
ก็สิเป็นบริเวณให้หัวอาหารปลานั่นเองค่ะ ปลาส่วนมากนะคะ ก็สิเป็นปลาบึกตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ฝั่งนี้มันไม่ได้กินเลย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดโลกทัศน์นะคะ หรือเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ภายนอกของเด็กน้อยนะคะ ก็ม่วนทั้งครูม่วนทั้งเด็กน้อยนะคะ แต่ว่าคุณครูน่ะเมื่อยหลายกว่านะคะ ก็ขอขอบคุณที่แวะมารับชมมารับฟังนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะคะ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กันแหน่เด้อค่ะ